สวัสดีครับ มื้อนี้แวะมานี่แหละครับ มาหานายอั๋นพี้ละ อยากจะไปไสแวะมาหาเล่นกัน มาถาม อะไร มื้อนี้แวะมา มาว่าถามว่าอั๋นสิไปไส ชวนกันไป ก็เลยว่าสิไปไสก็มื้อนี้ เราสิไปธุระไสก็มื้อนี้ กสิณ อ๋อ ศูนย์มาสด้าว่าซั่น เพิ่นมีธุระแนวใดบุ สิเปลี่ยนแม็กบ่ มึงไปศูนย์ไหนพัฒนา ก็เพิ่นสิไป ตอนนี้เพิ่นรอ รอเพิ่นสิเวลาไปว่าซั่น ช่วงบ่าย ผู้ใดอยู่แถวคุณก็แวะไปหาเพิ่นได้ ผ่านมาพอดีก็เลยมาเดินทางที่ครับเนาะ ร่มเย็นสบายแถวนี้ บรรยากาศ มองบรรยากาศครับ มีสายหน่อย ไปแน่ล่ะ ไปไสแน่บ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ครับ มื้อนี้เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง อยู่ปากทางฮ่องฮีครับผม เขตยางตลาดบ้านผมอะ อยู่ปากทางฮ่องฮีครับ ก็ซ้ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผม มันขัวตำป่า มื้อนี้เฮาก็ถ้าเบิ่งครับพี่น้อง เดือนกุมภานี่ ซ้ายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ขัวตำป่า เต็มที่แน่นอนครับผม อยู่ปากทางฮ่องฮีครับผม กาฬสินธุ์บ่หมูแล้วเด้อครับผม
มื้อนี้มาหากันครับ
ครับผม ก็ปากทางฮ่องฮีคือเก่าครับพี่น้อง ปากทางฮ่องฮีบ้านเขตกาฬสินธุ์ ครับ เส้นยางตลาดครับ ครับผม ปากทางฮ่องฮี กาฬสินธุ์ สุดยอดครับผม
โอเค โอเค เจอกันครับ ครับ ไม่พอนะครับ ครับผม
โอเคครับ กาฬสินธุ์หมูแล้วเด้อครับ ปากทางฮ่องฮีครับผม
อ้าว อ้าวอ้าว
ครับ
นี่เป็นช่วงครับ ก็รอกันที่ไปธุระ คนมาหากัน โอเคครับ ตอนนี้โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่าครับ